สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ก่อนสิออกไปท่งไฮ่ท่งนานะครับ มาเบิ่งอันนี้ก่อน <coughs> ว่าสิออกไปเบิ่งน้ำอยู่นาพี่น้อง <coughs> มาเบิ่งอันเห็ดก่อน เอาล้างทำความสะอาดไปแล้ว เห็ดเผาะพี่น้องถามมาว่ายังจักโล เห็ดเผาะเหลืออยู่ 10 กว่าโลครับ เห็ดเผาะนะครับ เห็ดเผาะหนังอ่อนๆ เหลืออยู่ 10 กว่าโลนะครับ กิโลละ 450 ส่วนเห็ดละโงกนี่เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลืออยู่เจ็ดถุงครับ ถุงละ 400 ล้างแล้วลวกแล้ว พร้อมแกงนะครับ เห็ดละโงกล้างแล้วลวกแล้วพร้อมแกง เหลืออยู่เจ็ดถุงครับพี่น้อง เนี่ยครับ ล้างให้พร้อมลวกให้พร้อมเรียบร้อย ถ้าแต่แกงโลด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ส่วนเห็ดเผาะนี่ยังอยู่ สอง สี่ หก แปด 10 12 ยังอยู่ 12 ถุง 12 โลนะครับ สำหรับเห็ดเผาะนะครับ เอา สั่งมาได้พี่น้องเด้อ สั่งมาได้ สั่งมาได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แอดไลน์มาเลย สิออกไปท่งนาก่อนบัดนี้ ไปเบิ่งน้ำอยู่นาก่อน เมื่อคืนฝนตกแฮงนะครับ สิออกไปส่องเบิ่งน้ำอยู่นาก่อนพี่น้อง ไป ออกไปเลาะท่งนากับจารย์หลอยครับ คลิปนี้ จวดจาดฟาดบึ้ม ไปเลาะทุ่งนาด้วยกันนะครับ โอ้ย เฮือนข่อยมีตั้งแต่ฮังนกเต็มอยู่ <laughs> อยู่นำฮูนี่ คนบ่ค่อยอยู่พี่น้อง นกกระจอกมาเฮ็ดฮังใส่นะครับ เอา บรรยากาศยามมื้อแลง ออกไปเล่นทุ่งนาก่อน ไปเด้อ ไปนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ จวดจวด นี่ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำบักหลายเลยพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโธ่ มามื้อนั้นเห็นบ่ พะลาข่อยมาถ่ายมื้อนั้น ดินแตกเขิบเด้ นี่มื้อนี้มีน้ำแล้วครับ อยู่หนองนาจารย์หลอยพี่น้อง สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับ ออกมาเลาะทุ่งนามื้อนี้กับพะลานะครับ มาเบิ่งน้ำอยู่หนอง มื้อนั้นแห้งของๆ เนาะ มามื้อนี้น้ำมีแล้วเด้พี่น้อง เนี่ย คอกงัวอาจารย์หลอยอยู่นานะครับ พามาเลาะเบิ่ง ปู้นบักม่วงแอปเปิ้ล ว่าสิไปเก็บบักม่วง บักม่วงมหาชนกนำ
สู้แล้วก็คือแดงจริงๆ
โอ้ย ไปเบิ่งติล่ะ นี่พี่น้อง น้ำอยู่หนอง มีแล้วนะครับ มาวังหันในน้ำแห้งดินแตกเขิบย่างลงไป บัดนี้มีน้ำแล้วครับพี่น้อง อ้าว น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้ก่อนบัดนี้ เบิ่งบักม่วง เบิ่งหยังนำอยู่ทุ่งนาก่อนครับ ไปเลาะเบิ่งตัวใดก่อนพะลาเฮา เอาบักม่วงหยังก่อน <laughs> แอปเปิ้ลบ่ หรือมหาชนก ขึ้นไปบนแล้วขอขึ้นไปก่อนสั่น มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ มาเบิ่งกับมหาชนกนี่ก่อนนี่
ต้นนี้บ่มีใบ มีแต่หมาก
โอ้ย จ่งไว้อย่าฟ้าวเก็บมัน ให้มันอืดกินก่อนจั่งมาเก็บ
หมากหลายกว่าใบ
คันเฮาเก็บมันอันไปก็บ่มีผู้ใดกินบ่ ช่วงนี้บักม่วงหลาย
มันของฝรั่งใช่ไหม
โอ้ย มหาชนกของแท้เลย ต้นนี้กระดก
มันก็เคยตี
เออ พู้นน่ะ เฟียดินอยู่พี่น้องเอ้ย งามหลาย ต้นนั้น
นับใบก็ได้
ต้นนี้อยากเบิดแล้วต้นนี้ เขาแสดงเขาเก็บ
โอ้ ตัวนี้มันเป็นตะกินส้มพะโล้เว้ย
อันนี้ต้นนี้ โชคอนันต์ต้นนี้
ว่าเป็นตะกินส้มแซ่บเว้ย
เออ เขาเก็บเอาเบิดแล้วต้นนี้
อ๋อ ยังสิเล่งอยู่ดิ
ฮะ
เป็นตะกินส้มแซ่บ
แน่ อยู่เฮือนก็มี
บ่
อยู่ข้างศาลานั่นให้บักหลายหนึ่งต้นนั้น
ปุ่มนี่กินส้มแซ่บว่ะแต่มันเบิด
เออ นั่นดิ สามหน่วย
เป็นสามหน่วย
นี่ดอกกำลังขึ้นใหม่นี่ เป็นอยู่บ่เซา เขาเจ้าว่ามะม่วงสามฤดูเขาเจ้าเอิ้น ต้นนี้
โอ้ย ทางไหนก็มีอยู่
เนี่ย ต้นนี้ก็มหาชนก สุก
เนาะ อันพันธุ์เนาะ
เนี่ย อยากสุกได้มันซ่าแนวนี่ จะน้อยเหลืองเลยนี่
เป็นแต่ขิวเว้ย
บาย หอมกระดอก
แต่ละผู้หอมก็หอม
เจ้าปิดไปดมเบิ่งเล่นเบิ่งเด้อ ยามมันสุกหอมหอมเด้ ปล่อยไว้ให้มันนั่น มันอึดกินจั่งมาเอามัน
ผู้บ่จักว่ามันสุกปิดแล้วนี่
เฮ้ย ยังแก่นอยู่เด้ มันยังแก่นอยู่
มันถืกแสงเนาะ มันถืกแดด
เนี่ยพี่น้อง งามเด้
ต้นนี้ยังไง
ใส่ โอ้ย อันนี้ม่วงใหญ่นี่ เขียวใหญ่ไหม
มันหนังท้องเป็นลูกอ่อน
น้ำมันมันหนังท้องอึ่ง
ให้น้ำใจ
หน่วยใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ บางทีล่ะ ปานบักหุ่ง ว้า เทียบใส่มือ
หน้าต้องลายนี่
เออ
หน้าตา
เนี่ย มันซ่าเนี่ย
มันนักกินค่ะ
ป๊อดว่ะ ปานบักหุ่ง โอ้ น้ำเต็มไฮ่นาพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย บางทีล่ะ พุ่นน่ะ น้ำเต็มไฮ่นาเลย
สองหน่วย จับบ่ได้หน่วย
แต่บอกแอปเปิลนะมันคัก อันนี้บักม่วงเขียวใหญ่นี่ โอ้ เย็นดีขนาดเลยว่ะ
คือขำแต่มันต้นน้อยๆ นี่ คือบ่ฮู้
ไป ไปเบิ่งแอปเปิลดู ตัวนี้ก็เบิดเลย ตัวนี้บ่เป็นหมากปีนี้ โอ้ เป็นอยู่นั่นดิ อยู่ในในพุ่น
หลายหน่วยอยู่
เออ
อุ้ย
พุ่นอยู่ในในพุ่น
สี่หน่วย บ่สมบูรณ์เนาะ
มะม่วงกินส้ม มะม่วงกินส้มต้นนี่ แต่ว่าหางบ่ส้มเด้ อันนี้มหาชนกนี่ คือกันอีก ตัวนี้ก็ดี เฟียดินอยู่นี่
ดกเนาะ
ดก สุกมาหอมหวาน มันซ่าซ้ำกินน้ำตาล เนี่ย ผู้ใดมักหวานต้องกินมหาชนก แต่ต้องให้มันสุกคักๆ มันสิหอมเลย คือสมัยแต่กี้ม่วงปลาซิวเห็นบ่ ส้มๆ นั่น คือกันนี่ หน่วยมันนั่น แต่ปลาซิวมันสิยาว บ้านเราเอิ้นม่วงปลาซิวนั่น
อันเดียวกันบ่ คล้ายๆ กัน
บ่ คนละกลิ่นเลย อันนี้หอม มะม่วงปลาซิวน่ะขิว
มันงอนไก่ตีเลย มันเอง
หน่วยคือกัน แต่ว่าคนละอันเลย
ปลาซิวมันสีแหลมกว่านี้
แม่น น้ำอยู่หนองก็พอมีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ดอกเฮาซ้ำนี่ก็ดี
เจ้าอาทิตย์ก็สิบ่มีหวกบ่
<laughs> พี่เด้ ไฮ่นาพี่เด้ โอ้ย นี่แหละ ไฮ่นี่ละค่ะ เขาเจ้าเอางัวเลี้ยงซิ
บ่แต่มี แต่ว่าบ่โดนเด้อ บ่เกินอาทิตย์ เจ้าอาทิตย์เด้อ เขาจะมาสอนฮวก สอนฮวกนำไฮ่นา
เขียดมันไข่เนาะ นี่ต้นนี่เป็นหมากไว้ปีนี้ ปีนั้นบ่เป็นแม่ เอาแม่ ดิดเอาแม่
เพิ่มเอากันนะ
ต้นนี้มันเป็นเพลี้ยลงนะ แต่ว่าปีนี้เป็นหมากเว้ย
สุกหลาย แต่ว่ามันกินสุกกินเหิม
เหิม
เกือบสุกอะ
กินเหิมกินแซ่บตัว มะม่วงพันธุ์นี่
มันหวานหวาน
โอ้ ดกอยู่เด้พรรษาเอ้ย หน่วยใหญ่อยู่เด้ เนี่ย มะม่วงอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น สามฤดู
ปีดบุ่มแล้วนี่ หน่อยหนึ่งกำลังสิสุก
โอ้ สะออนน้ำ
เกินเหิมนิดนึง
นี่ก็มหาชนกต้นนี่ก็ดี แต่ว่าปีนี้บ่ดกต้นนี่ ปีกายดกแฮงต้นนี่ เบิ่งบักมี่ติล่ะ ดกดกบักมี่ ดกดกดกบักหมี่ดกแฮง พุ้นน่ะ บางทีมันซ่าหน่วยนี่แม่ มันหนีบอยู่นี่แม่
คือกดปูดกินปีด
มันออกบ่ได้แม่ มันหนีบแม่ ต้นมันหนีบแม่ เอา
เอ้า มันสิกินได้ นี่ตัวนี้ก็บ่ติงเด้
เออ
โอ้ย
พี่จักรยานข่อยมาเห็นแล้วอยู่พี่บ่ได้
เออ
อู้ย หน่อไม้
อยู่ไส ข้างหลังนี่
เอ้ย มาเบิ่งแอปเปิ้ลพี่บาดนี่ มันจะคัก เบิ่งแอปเปิ้ลพี่ โอ้ย หน่วยส่ำหัวนี่ เอาไปซิมบ่
ได้อยู่บ่นี่
ได้ อะ เอา อันนี้มันโลนบ่นี่ โอ้ พญาตุลเราเก็บไว้นี่มันโลนนี่
มันโลนเมื่อคืนนี่ฝนลม
โอ้ คู่หนึ่ง
บ่ทันสุก
มะม่วงเขียวใหญ่นี่
กินส้มมันสิเป็นตากินบ่มะม่วงซุ่มนี่
จักแล้ว บ่เคยกินส้มจักเทื่อ เคยกินแต่สุกแหม
แต่ว่าเอาเมือซะก่อน
ไปใส่รถ แต่ว่าบักม่วงอันแอปเปิ้ลเอาบ่นี่ จักหน่วยบ่นี่ เอาไปซิมบ่ กินส้มน่ะ
แม่นบ่
แม่น
เสียดายของ
บ่
เอาหน่วยใหญ่ติ
บักม่วงกินส้ม
แม่นบ่
เออ เฮาเคยเอาไปกินแล้วนี่
เอาหน่วยนะๆ
บ่ต้องหน่วยดิบ
นี่ๆๆ เอาหน่วยนี่ เสียดายของ
โอ้ย เสียดายจังได๋เนาะ เอาไปกินส้ม
พี่ลงมาเว้ย
เดี๋ยวสิเลือกเบิ่งก่อน เดี๋ยวเลือกเบิ่งก่อนนี่ แต่ว่าคันหน่วยจังสิอยากสุกได้ มันซ่าผ้านี่อยากสุกแล้วได้นี่ คันสิเอากินส้มมาหน่วยซ้ำมานี่นะ <laughs> เนี่ย มันซ่านี่ เอา เนี่ยไปกินส้มเอา นี่บักใหญ่เลย เปิงเคิง ไป เอาไปเทใส่รถ ว่าแม่นบักหมู่ว่าซั่น <laughs> เอา ดกดกดก น้ำก็มีแล้วละบาดนี่ พวน ทักเปีย แอปเปิ้ล คันมันบ่โลนก็บ่ต้องเอามันลงดอก ก็ปล่อยไว้จังซี่ล่ะ บ่แม่นหยังเด้ เอาเมือบ้านก็มีผู้ใดกินมันอันนี้หลาย ปล่อยไว้โลด ให้มันโลนจั่งเก็บเอา ยามจักหน่อยบ่อึดกินบาดนี้ก็พอได้เหลือกินได้ไหม น้ำมีแล้วพี่น้องนะครับ เอาพาออกเบิ่งตรงหน้ามื้อนี้นะครับ ขออนุญาตบาดค่ำคลิปนี้ ออกมาตรงหน้ากับพะลา สิเอาซ้ำนี่เด้อบาดนี้เด้อ เดินทางกลับก่อนบาดนี้ ออกมาเล่นนาพี่น้อง โอ้ย ยอดผักขาข่อยมันซ่าเอ้ย งามแต่ เก็บแม่ ให้มันแตก เก็บเอายอดผักขา เดี๋ยวสิเก็บให้ ฮะ โอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาตบาดค่ำเอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีครับ เลาะทุ่งนากับพะลาสองคนมานี่